เอาเลยเอาเลย
ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
นะครับ ก็ต่อไปเนาะ ก็
ก็
ขอกราบนมัสการนะครับขอกราบคารวะ
ทีม เซียนแห เซียนแหหมาน เซียนญา
แม่
บ้านโคกกอง
ที่
ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ก็ได้มาลงปลาทาง
ไปไรนะเสีย
บ้านห้วยแร่ครับ
นะครับ ต้อนรับพี่น้อง
บ้านห้วยแร่
เซียนแหทุก
ตำบลวังม่วง
ทุกหมู่บ้าน
อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น
มีส่วนร่วมนะครับในการ
บ่ได้ไกลปานใดครับ
นะครับ ในมื้อนี้นะครับ ที่
เซียนแห
กับผมนาย
ทั่วทุกสารทิศ
ป่าแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านห้วยแร่ หมู่ 3
ลงปลากันครับ
ตำบลหนองบอง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นเฮานะครับ
สำหรับแพก็ 500 นะครับ ฝั่งก็ 200
นะครับ ส่วนอ้ายชายน้องนุ่งนะครับ ที่ลงจับปลากัน
นี่รอเวลา
ครับผมขอ
จากคณะกรรมการ
ที่นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่เวลาเฮาหลายนะครับเนาะ ประมาณ 5 นาที
มื้อนี้สิเอาจักโลครับ มื้อนี้สิเอาจักโลก่อน
พี่น้องเฮาก่อนที่ลง
เอาถุงปุ๋ยหนึ่ง
ตั้งใจไว้เลยนะครับ เพื่อจะฝากบ้าน
นี่ครับ นี่แหละ นี่แหละ
นะครับ 5 นาทีแล้วก็นี่นะครับ ตอนนี้เฮาก็ 9 โมง 40 นาทีแล้วนะครับ ก็ถึง 10 โมงแน่นอนนะครับ ปล่อยนะครับ
อันนี้เซียนเปรมครับ
นะครับ ในการ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเซียนญา
การกุศลในครั้งนี้
เฮ็ดแหเอ็นครับ จำหน่ายในราคาย่อมเยา
เมื่อบ้านนะครับ เพื่อเป็นการหารายได้
งานก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ
ศาลานะครับ
สำหรับมื้อนี้ก็
นะครับ
สิถ่ายเบิ่งนะครับ ปลา
ที่ดำเนินการก่อสร้าง
อันใหญ่ๆ ปลา
นะครับ แต่ยัง
ยี่สก ปลานิลใหญ่ ปลากระโฮ ปลาจาระเม็ดนะครับ
หรือว่าพี่น้องทุกคนมีส่วนร่วมในการทำบุญ
รอเวลาจากคณะกรรมการนะครับ ตอนนี้ก็
นะครับ แต่ปลาไป
9 นาฬิกา 45 นาที
ขาย
เหลืออีก
นะครับ
บ่กี่นาทีก็จะได้
จังได้
ให้สัญญาณในการลง
เฮาจังได้มอบให้เซียนป๋อมพร้อมทีมงานนะครับ ผู้ทางโกสมได้มาเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ขั้นตอนต่างๆนะครับ กับผมรับรองพี่น้องนะครับ ว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทางด้านฝั่งนะครับ อาจสิมีอุปสรรคแหน่เล็กน้อยนะครับ ทางคณะกรรมการเฮา
ถ่ายบรรยากาศนะครับ การลงปลา
นะครับ เอาน้ำออกแหน่นะครับ ประมาณ สังเกตเบิ่งแล้วประมาณอยู่เมตรหนึ่งนะครับ เอาก็หลายเติบเนาะ ก็ถือว่าบ่แตก บ่เกินกันกับปีที่แล้วนะครับ ครับ กฎกติกาของเฮาบ่มีหยังมากมาย ลงจับปลาการกุศลในที่นี้นะครับ
พากัน
บ่มีบัตรฟรี
หาแห
บ่มีบัตรฟรี
พร้อมที่จะหว่านนะครับ
แค่ 500 บาทนะครับ ตั่ง 200 บาทนะครับ ตั่งกระด้ง 500 บาทนะครับ เวลา 10 โมงเป็นต้นไปจนถึง 18 นาฬิกานะครับ มื้อเดียวนะครับ มื้อเดียว หลังจากนั้นนะครับ บ่มีการให้ใส่มองหรือว่าใส่ด่างค่ำคืนแลงนะครับ ที่บ่ให้ใส่นะครับ โดยทางคณะกรรมการเฮาก็มติที่มีการห้ามนะครับ เพราะว่าส่วนที่เหลือที่ยังก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับ นะครับ ถ้าฝ่าฝืนนะครับ เพิ่นสิดำเนินการในการปรับนะครับ บ่เกิน 2,000 บาทต่อรายนะครับ อันนี้คือมติของทางคณะกรรมการมติประชุมนะครับ ของทางคณะกรรมการหมู่
เซียนแหก็สิฮ้อนแล้วนะครับ
เอาเลย นะครับ
เอาเลย เอาเลย
ผมขอขอบคุณ
เลย
เอาเถอะ
เอาเลย
นะครับ
เออ
ทางพ่อคน
มาแล้วเลย
แรกจึงเป็นเจ้าที่มือสาม
เออ
มือเจ็ดนะครับ
เลย
ประสบตั้งแต่ความสุขความเจริญ นะครับ ให้มีแต่โชคมันหมาน
เอาเลยเอาเลย
กันทุกผู้ทุกคนนะครับ ให้ได้ทั้งบนให้ได้ทั้งปลานะครับทุกคนนะครับ ณ บัดนี้ได้เวลา
เอาเลย เอาเลย
นะครับ ได้กำหนดแล้วนะครับ ทุกคนเตรียมตัวนะครับ
เอาเลย เอาเลย
ขอกล่าวเปิดงานในการลงจับปลาในที่นี้นะครับ ครับผม หนึ่ง
สอง สาม มาเลย เอาเลย เอามา
เอาครับ สัญญาณให้
เอาเลย
ดอกแรกครับ เบิ่งพี่น้อง
วันเลยบาดเนี่ย เอาเซียน เซียน เอายกเลยสะดุ้งอ่ะ เอาสะดุ้งข้างกลางๆ เป็นได ปลาแล่นออกหนีหมด แต่เสียไว้โดนหลาย ปลามันตื่นแหอยู่ อย่าฟ้าว ใจเย็นเด้อครับเด้อ เวลาเฮายังมี อย่าฟ้าวว่า โอ้ ว่าทีแรกคือว่าติ ว่าติว่า นะครับ ปลามันแล่น ปลามันแล่นอยู่นะครับ เพราะว่าทางล่างมันเนี่ยสิเป็นขนมคือพวกของเฮานะครับ มันเน่า เอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ฮะ ไปแล้วติ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับนะ พวกเขาบ่หนี บ่ถูกฟัง พวกกรรมการบ่หนี บ่หนีหน้านะครับ ได้บ่ได้ก็ยืนอยู่กับพี่กับน้องเฮานะครับ ใส่ความสามารถเอานะครับเนาะ คือว่า
รอลุ้นครับพี่น้อง รอลุ้น
เอามาเอานะครับ การใจเย็นนะครับ บ้านเนี้ยรวมกันกับเมืองกันนะครับเด้อ เมืองคนข้างๆ นำนะครับ มันอาจจะเป็นอุปสรรคนะครับ ที่ว่าบ้านแหก่อกัน โอ้ บ้านแห
แล้วลงขึ้นเลย
เอาเลย เอาเลย
ดอกแรกบ่เป็นหยัง ดอกแรกครับ
ตอนนี้ทางกรรมการเฮาก็กำลังเช็คนะครับ เอา